วันนี้Grow a Garden ได้อัปเดตไข่ใบใหม่เข้ามาที่มีโอกาสออกจิ้งจอก 0.5% แน่นอนผมเตรียมมาทั้งหมด 10,000 Robux มาดูกันว่าผมจะได้หรือเปล่า แต่ก่อนไปดูผมฝากทุกคนช่วยกดไลค์ก็1ไลค์นะครับกดได้นะสุดหล่อแน่เดี๋ยวผมมาแจกตัวกดเยอะๆนะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับตอนนี้ร้านแม่ช็อปมีโปรโมชั่นอยู่นะและคูณ149 บาทแถม candy แล้วก็แมงปอด้วยนะครับทั้งสองตัวนี้กำลังมีโปรโมชั่นอยู่และใครที่ดูคลิปนี้อยู่อยากได้และคุณกันหรือเปล่าก็คอมเมนต์ชื่อในเกมมาด้วยนะครับผมจะมาแจกจริงๆนะนี่คือคอมเมนต์ที่มีคนคอมเมนต์มานะครับ 1,300 คอมเมนต์เยอะมากเราจะสุ่มนะครับนี่กดไปเลยอยากได้และคุณชื่อ XOXO ผมว่าหาไม่น่าเจอใหม่คนต่อไปนะครับ คนนี้นะครับพิมพ์ชื่อมาครบถ้วนและผมก็จะเอาวันนี้นะครับ add ไปนะนี่ผม add น้องเข้าไปนะครับถ้าน้องดูคลิปนี้อยู่อย่าลืมรับ add ตัวนี้นะ Atgiz XAT นะครับผมจะส่งและคูณให้แบบ trade แน่รู้งี้ก็รีบคอมเมนต์นะครับถ้าใครอยากได้นี่มันท้องฟ้าในสปอนบ๊อบปะเนี่ยโอ้ยผม กูลอยได้ทุกคนลอยได้เฉยเลยวันนี้เนี่ยผมเตรียมมา 10,000 Robux เพื่อที่จะซื้ออีเวนต์ใหม่คืออะไรเมื่อกี้ เฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยอุกกาบาตอุกกาบาตเฮ้ยอุกกาบาต เฮ้ยอีกแล้ว black hole อุ้ยรอไม่ไหวแล้วเนี่ยอยากซื้อแล้วนะครับ3 2 1เรียบร้อยอัปเดตเฮ้ยนี่ไงไข่ใหม่นะครับจัดเลยนะครับ10 ฟองหวังว่าจะได้ตัวดีๆจัดไปเลยผมรู้ยังไง10 ฟองแม่งผมเปิดไม่ได้หรอกจัดไม่หมดเลยนะครับ20 ฟองแต่ไข่ผมวางอยู่ทำไงวะเนี่ยต้องมาเสีย Robux อีกแล้วเนี่ยผมลืมไปเลย ทิ้งก่อนทิ้งก่อนถอนทิ้งไม่ได้หรอวะ เสียดาย Robux อะแต่มันต้องทำใจถอนทุกคนเอ้า สัตว์เลี้ยงผมเต็ม ขอย้ายแป๊บนึงนะครับเราต้องย้ายสัตว์เลี้ยงไปให้อีกตัวหนึ่งก่อนมานะครับถึงเวลาแล้วที่เราจะเปิดไข่อันนี้นะครับเดี๋ยวเราต้องเปิดทิ้งก่อนดีกว่าลืมเฮ้ยมันค้างๆไหม เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะว่ายน้ำได้ เดี๋ยวผมมองสัตว์ที่เปิดไม่เห็นหางนกยูงกับอะไรหนอนโอ้โหหนอนวางไข่สิ กี่วิเนี่ย30 วินะครับไข่นะครับผมจะว่ายไปที่สูงที่สุดนะครับเดี๋ยวถ้าเรามุดไปข้างล่างอะข้างล่างนี้จะมีอะไร ขึ้นมาก่อนสังั้นมาเปิดดูนะครับฟองแรก อะไรได้อะไรผมมองไม่เห็นผมได้อะไรโอ้ยงูผมได้งูทุกคนงูกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยงู34% นะครับ เฮ้ยมันค้างมากเลยอ่ะมันค้างเพราะอะไรวะได้อะไรโอ้อันนี้น่าจะเป็นตัวนาคไหมเนี่ยไม่รู้นะครับดูจากทรงแล้วน่าจะตัวนาคหรือเปล่าผมค้างอ่ะทุกคนค้างปะค้างอ่ะผมว่าคนน่าจะเล่นเยอะนะครับ18 ล้านคนคนเล่นโคตรเยอะเปิดไข่นะครับเปิดไข่นะครับไม่บ่นนะไม่ผีผลาม
Hi.
งูคือเต็มมาแต่ในกระเป๋าผมเต็มจัดเลยผมจะขายอะไรดีวะทุกคนผมก็เสียดายตัวนะเนี่ยโหคือว่าจะถือขึ้นมาได้แต่ละตัวนะครับตอนนี้แม่งค้างไปแล้วไปทำอย่างอื่นก็ได้นะครับคือแบบเซิร์ฟหน่วงมากอันนี้อะไรก็ไม่รู้นะไม่ได้มีอะไรเข้าเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยไอ้นี่มันต้นที่กินแมลงนี่หว่า700 Robux บ้าไปแล้วมันมีไข่ใหม่ไหมเนี่ยในร้านค้าเนี่ยเหมือนจะไม่มีนะครับ
What's up?
โอ้งูมันทำอะไรได้วะเนี่ยลองวางดูนะครับผมอยากเห็นมันเลื้อยอุ้ยน่ากลัวแล้วเนี่ยงูมานะครับ โอ้ยทุกคน 5% ออกได้เฉยเลยแล้วก็เปิดอันนี้นะ เหมือนลิงเลยเนี่ยทุกคน อีกแล้วผมได้อีกแล้ว <laughs> ตอนนี้เปิดมา10ฟองนะครับได้งูอีกแล้วฟองที่11นะต้องมาล่ะว้ายมาเลยคุณจะบอกทุกคนมาเลยตัวที่เราอยากได้นะครับอุ้ยทุกคนน่ารักทุกคนดูดิบ๊อบกากมากทุกคนก็คือผลไม้ฤดูร้อนเนี่ยเวลาเราเก็บเนี่ยมีโอกาส 6% นะครับที่มันจะไม่หายไปก็คือเหมือนโคนขึ้นมานะครับก็ถือว่าใช้ได้ โอ้ เอ้ยโอ้ยออกแล้ว 5% ได้นกแก้ว2ตัวนะครับตอนนี้อะไรเอ่ยอะไรเอ่ยโอ้ไข่จะหมดแล้ว งูอีกแกโอ้ โอ้เหลือแค่3ฟองสุดท้ายนะครับ โอ้ ฮึบโอ้เย้ย โคตรเกลือเลยอ่ะคือได้แค่ไอตัวนี้มานะครับดูนี่สิโอ้เหมือนจะมีแค่สีเดียวนะครับผมคิดว่าถ้ามีหลายสีนี่คืออาจจะน่ารักกว่านี้นะครับแบบแรนดอมสีอย่างเงี้ยทุกคนมันก็จะเพิ่มความหายากของแต่ละสีไปเลยแต่โมเดลมันโง่มากเลยเนี่ยไอตัวเนี้ยผมว่ามันไม่ค่อยน่ารักเลยนะครับจิ้งจอกยังดูน่ารักกว่าเยอะเลยอ่ะ
Later.
โอ้ เราเกลือกันมากทุกคนเดี๋ยวมาต่อกันนะครับตอนนี้เพิ่งได้นกแก้วมานะมาจัดเลยทุกคนใบที่21เสีย Robux ไปแล้วระหว่างรอไข่นะครับเราก็มาดูก่อนว่ามีอะไรขายบ้างเนี่ยมันมีพืชใหม่เข้ามาด้วยทุกคนแล้วก็อันนี้คือที่ผ่านเงินนะเนี่ยอุ้ย มีเบคอนด้วยแล้วก็มีซอมบี้ส่วนอันนี้จะเหมือนจะเป็นร้านค้านะทุกคนมีแพ็กซิดของต้นหูช้างด้วยไข่อุ้ยแฮมสเตอร์เหมือนน้องจะช่วยในการค้าของให้ไวขึ้นนะครับอุ้ยถือว่าเป็นตัวที่น่ารักแล้วก็มีไข่โอเอซิสด้วยก็คือต้องเก็บแต้มเหมือนเดิมผมยังไม่เคยมาเก็บเลยมานะครับโอเอซิสของเราไข่วางอีก ตัวอะไรเนี่ยลิงปะเนี่ยโอ้โห ผมขอเถอะจิ้งจอกอยากได้จิ้งจอก
Nope.
โอ้ อะไรก็ไม่รู้แต่ละตัวแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับอันนี้ผมชอบมากเลย นี่นะแว่นขยายไม่ต้องเอา และคูณมาเก็บแล้วนะทุกคนคือมันสามารถที่จะส่องราคาได้เลย โอ้ โอ้ได้งูเอาตัวนี้ไปขายแทนนะครับนี่ได้อะไร
Hello guys,
ว้าวเอ็กซ์ลพอร์ตทุกคนได้อีกแล้วเมื่อกี้ผมมือขายสัตว์เลี้ยงผมรู้สึกว่ามันน่าเสียดายนะครับเดี๋ยวเราเทตัวขยะไว้ให้อันนี้ก็ได้นะผมได้มาแล้วกี่ตัววะเนี่ยไอตัวเนี้ยโอ้เป็น10ตัวเลยอ่ะในเวลาเปิดไข่ของเราต่อนะครับเคลียร์กระเป๋าให้โล่ง โอ้ย โอ้เกลือมากโอ้ยใบที่30นะครับที่วางอยู่ตรงพื้นผมว่ามันไม่จบเท่านี้แน่นอนซื้อแม่งอีกเลยทุกคนมาดิวะ มาสิมาสิอีกไปอีกไปผมว่ายังไงมันก็ต้องนี่อยู่แล้วอะ โอ้ผมทำเพื่อทุกคนนั่นแหละฝากกดไลค์ด้วยนะครับ อันนี้มา โอ้ โอ้ โอ้โหงูอีแม่งเดินมาทำไมวะเป็นเพราะงูเลยนะครับมาหน่อยโอ้ยยังดีนะครับ 15% โอ้ยนี่ไงที่ส่องราคาคือผมอยากรู้ราคานี้นะเดี๋ยวนะทำไมอันนี้ผมไม่ต้องกดส่องอ่ะดิอันนี้ 12B อุ้ยมันดีนะทุกคนไอเทมเนี้ยเราดูของคนอื่นได้ไหมวะดูได้ด้วยทุกคน <laughs> เราว่าใช้ขโมยของเพื่อนได้เลยเนี่ยแบบอุ้ยอันนี้ราคาแพงแล้วก็ส่องแล้วก็ขโมยนะครับ โอ้โห โอ้ย วางโอ้ snake เอามาทำไมไม่เคยคิดไม่เคยฝันว่าจะเสีย Robux เยอะขนาดนี้ โอ้ โอ้ มา ไปกันต่อทุกคนหมดแน่โอ้ โหเฮ้ย 5% 3ฟองนี้ฟองไหนจะออกมาดีสุด ฟองนี้ดีสุดโอ้โหหมดแล้วทุกคน40โอ้40ฟองก็หมดแล้วคือแบบว่าจะหา Robux ได้แต่ละ Robux เนี่ยทุกคนมันยากแค่ไหนโอเคยังเหลือ 3,000 นะครับได้อีก2รอบ <laughs> มานะครับผมหวังว่าผมจะไม่ต้องโอ้โหมันขึ้นมาอย่างนี้เลยอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวนะผมไม่ต้องรู้เลยทุกคนดูนะมันจะขึ้น โอ้โห axolotl หวังว่าจะได้นะครับโอ้10,000 Robux มาพร้อม โอ้ยตัวใหญ่ทุกคนตัวใหญ่ดูดิน้องตัวใหญ่กว่าผมอีกเนี่ยผมเหลือ โอ้ โอ้ งู โอ้ยงู3ตัวถามจริง
อยากโดนกูซี่
โอ้ไม่ได้อะไร โอ้ผมเหลืออีกแค่1รอบกดไลค์เป็นกำลังใจนะครับ โอ้ยรู้เรื่องรอบสุดท้ายของเราเจ็บใจนะครับเราจะไม่จำว่าเราเปิดไปกี่ฟองเดี๋ยวผมขึ้นไว้นะครับว่าผมเปิดไปกี่ฟองผมจะปิดตา เฮ้ยตัวอะไรอ่ะโอ้ยแม่งสีน้ำตาลดูให้ผมนะทุกคนโอ้ยผมยังไม่หวังมันชอบออกสุดท้าย เราต้องใจเย็นนะครับทุกคนผมคิดว่ามันเล่นจิตวิทยากับเรานะไม่อยากได้หรอก ไม่อยากได้หรอกอยากได้ตัวกากว่ะกากขอกากาก โอ้กาก3ตัวเลยมันก็มาจริงเนาะโอ้ผมมารีวิว skill ดีกว่านะครับนกตัวนี้เนี่ยก็คือทุก7นาทีเนี่ย 16% น้องจะมีโอกาสติด buff นะทุกคนเหมือนนกแก้วนะครับส่วนไอตัวงูเนี่ยถ้าเราซื้อ seed หรือว่าเกียร์มันทับนะครับ seed หรือว่าเกียร์จะมีโอกาส 1.93% ในการที่เราจะได้เบิ้ลเหมือนได้2อันอะประมาณนั้นนะครับส่วนไอตัวนี้มีโอกาส 15% นะครับที่จะลด cooldown ของเพื่อนหรือเปล่าผมไม่ชัวร์น่าจะใช่นะครับแล้วน้อง Axolotl เราทำอะไรได้เนี่ยอ๋อผลไม้ประเภท summer เนี่ยมีโอกาส 6% นะครับที่เก็บแล้วมันจะไม่หายก็คือเหมือนได้เบิ้ลเหมือนกันนั่นแหละเบิ้ลเบิ้ลอีกแล้วนะครับใครอยากซื้อตัวนี้นะครับผมขาย 1,000 Robux นะครับ <laughs> โคตรเอากำไรเลยผมขอเธอแอดมินโอ้โหแอดมินอุ้ยนกแก้วเหรอ เฮ้ยนกแก้วจริงด้วยคือมันยูรู้เลยว่าเป็นงูเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยผมเข่าอ่อนเลยทุกคน10,000 Robux หมดตับเลยความสามารถที่ผมไปดูมานะครับก็คือน้องเนี่ยสามารถที่จะขโมย buff คนอื่นมาติดผลไม้ buff เราได้ซึ่งกากแม่งโคตรกากผมพูดเลยมันก็ดีแต่มันก็ไม่รู้อ่ะทุกคนมันอาจจะแบบดีตรงที่ว่ามันสามารถขโมย buff อะไรอย่างนี้ได้นะครับแบบ buff ฟ้าผ่าอย่างเงี้ยที่มันไม่มีแล้วอย่างเงี้ยทุกคนอาจจะเป็นข้อดีนะครับทุกคนคิดว่าไงกับอัปเดตนี้แต่ผมคิดว่าผมมาสนใจอันนี้มากที่สุดเว้ยทุกคนนี่อันนี้นะครับคือเป็น shop ใหม่นะคือแบบมีแฮมสเตอ แล้วก็เหมือนจะเป็นเมล็ดพันธุ์ใหม่ด้วย มันคือ Traveler Fruit Seed นะครับ มันคืออะไรวะ <laughs> แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ อีเวนต์ไม่ได้เปลี่ยนอะไรเยอะนะทุกคน เพราะว่ามันอัปเดตไวเกินไป เขาก็เลยเหมือนเอาอีเวนต์ summer ไว้ก่อนนะครับ อันนี้ก็เก็บเหมือนเดิม เหมือนกับว่า 1,000 แต้มจะเท่ากับอันนี้ 1 เหรียญนะครับ นี่สายล่างผมต้องหาเพื่อนช่วยเก็บแล้วก็แนะนำนะครับ ต้องมีน้องมดในการช่วยเก็บนะครับ มดสีฟ้าไม้ช็อปนะครับ มีมดสีฟ้าก็นี่ไปแจมก็ได้นะครับ ตัวละไม่กี่บาท ตัวดีๆผมก็ไม่ได้เลย ทุกคนผมลาโลกแล้ว